สวัสดีครับ ผม First A นะครับ วันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์กันเรื่อง VALORANT Champions 2025 นะครับ ปีนี้จัดที่ปารีสนะครับ แข่งวันที่ 12 กันยานี้แล้วนะครับ ซึ่งก็เป็นวันเดียวกับที่ผมอัดคลิปนี้เลย แต่ดีที่ปีนี้เนี่ยมันแข่งรอบดึกนะ วันนี้ก็เลยมาอัดก่อนนะครับผม เพื่อที่จะวิเคราะห์ว่า ใครจะเข้ารอบบ้างในรอบแรกนะครับผม รอบแรกก็จะมีหลายทีมเลย ก็เท่าที่คัดมานะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมเชียร์ Paper Rex นะ ผมก็คาดหวังว่า Paper Rex น่าจะเข้านะ แข่งวันนี้ด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ เราจะให้ GPT เนี่ยคำนวณผลด้วยก็คือคำนวณวันนี้มันแข่ง 12 13 14 15 ใช่ไหมทั้งหมดก็ 8 คู่ เราจะให้ GPT เนี่ยคาดการผลคร่าวๆนะของ 8 คู่นี้ว่าใครจะชนะสกอร์เท่าไหร่กันบ้างนะครับผม ก็ไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ ไปรับชมรับฟังกันได้เลย มาเริ่มกันที่คู่แรกนะครับ 12 กันยานะ ก็จะเป็น Paper Rex vs XLG นะครับผม จุดแข็งของ Paper Rex เนี่ยก็จะเป็นแบบเกมไวเนาะ strategy ค่อนข้างสูงอะไรเงี้ยเนาะมีน้องจริงแล้วก็มี Forsaken นะที่ยิงแบบโหดยิงยับเลยนะครับผม ของ XLG เนี่ยผมไม่ได้ตามนะ ไม่ได้ดูแต่ใน GPT เนี่ยวิเคราะห์มาว่ายิงแม่นสไตล์แบบดุดันอะไรอย่างนี้นะ ก็ถ้าผมให้นะ ผมเชียร์ Paper Rex อะส่วนตัวก็ 2-0 ครับผมก็ง่ายๆเลย แต่ GPT เนี่ยก็วิเคราะห์มาเหมือนกันนะครับ นั่นก็คือ Paper Rex ชนะ 2-0 นะ ก็น้องก็วิเคราะห์มาว่า Paper Rex เนี่ยเคยชนะ XLG แบบชัดเจนนะครับ แล้วฟอร์มตอนนี้ก็ดูเหนือกว่าจริงๆนะครับ ถ้าจะให้วิเคราะห์จากฟอร์มเนี่ยก็น่าจะ Paper Rex นะ ก็คิดเหมือนกันนะครับผม และก็ประมาณนี้ ต่อไปคู่ที่ 2 นะครับ Giant X เจอ Sentinel นะ วันนี้เหมือนกันนะครับ 12 กันยา ก็ผมไม่ได้ตามนะ ผมไม่ได้ตาม GX ขนาดนั้น แต่ว่าเซนเนี่ยเห็นผ่านๆอยู่บ่อยๆ ก็เซนก็พลาดบ่อยเหมือนกันในแชมเปี้ยนนะ แต่คิดว่ารอบแรกไม่น่าพลาด ก็อาจจะผมให้แต่ Giant X ไม่รู้ว่าผมให้ 2-0 แล้วกันเซนเอออยากนอนไวอะไรเงี้ยนะ <laughs> แข่งดึก แต่ GPT ให้มาเป็นเซนชนะ 2-1 นะครับผมก็ถือว่าเซนชนะเหมือนกัน แต่ว่าอาจจะแบบมี Giant อยากจะเถียงนิดนึง มีการเถียงมีมา 1-0 อันนี้อยู่ที่ draft เลย เพราะว่าจะ draft map กันยังไง แล้วก็เลือกตัวใน map กันยังไงเนาะแต่ในฟอร์มผมว่าเซนนะผมคิดว่าเซนเหมือนกันไปที่คู่ต่อไปเลยดีกว่า คู่ต่อไปครับผมก็จะเป็นวันที่ 13 กันยานะครับ ก็คือคู่แรกเริ่มที่ NRG เจอกับ EDG นะครับก็ NRG กับ EDG จริงๆ ผมเคยดู EDG ช่วงที่ได้แชมป์นะ ก็ถือว่ายิงกันโหดเลยคังๆอย่างนี้อะไรเงี้ย ส่วน NRG เนี่ยไม่ค่อยได้ดูนะ ผมมาดูแข่งแบบเพิ่งเริ่มดูเมื่อปีประมาณปี 2 ปีอะไรเงี้ย ก็เลยไม่ได้รู้ว่า NRG โหดขนาดไหน แต่ว่าเข้ารอบมาได้ก็ถือว่าโหด ในชื่อชั้นก็ถือว่าผมพอจะรู้จักอยู่นะครับ แต่จังหวะบุกอะไรอย่างนี้ EDG ก็อาจจะได้เปรียบนิดนึง แต่ว่าฟอร์ม EDG เริ่มแกว่งๆนะครับ ช่วงนี้ก็กว่าจะผ่านมารอบนี้ได้มันก็ยาก ผมก็เลยคิดว่า NRG ถึงจะไม่ได้ตามแต่ว่าดูจากชื่อชั้นแล้วคิดว่าน่าจะมีโอกาสเข้าสูงกว่านะ ก็ผมให้ NRG 2-1 แล้วกัน ถือว่าได้เถียงอะไรอย่างนี้ EDG อาจจะมีฟอร์มที่ยังร้อนแรงอยู่นะครับผม แต่ว่าทางด้านของ GPT เนี่ยวิเคราะห์ว่า EDG ชนะ 2-1 นะ อันนี้ถือว่าก็มาลุ้นกันว่าน้องจะคมไหมหรือผมจะคมนะฮะ แต่ให้ 2-1 เท่ากัน แต่ว่าอยู่ที่ว่าฝั่งไหนจะนับแต้มชนะก่อนนะ โอเค ไปดูคู่ต่อไปกัน วันที่ 13 คู่ที่ 2 เป็นทีม Liquid เจอ DRX นะ ก็ผมเชียร์ Paper Rex ก็จริง แต่ว่าอีกใจหนึ่งก็เชียร์อยากให้Talon เข้านะ ดังนั้นเรามาแช่ง DRX เราเล่น แต่ว่าถ้าตาม stat แล้วเนี่ย ผมว่าทีม Liquid เนี่ย เห็นเขาบอกว่ามาแรงโหด ผมก็เลยคิดว่าทีม Liquid เนี่ยอาจจะชนะอยู่แล้ว และอีกใจหนึ่งก็นั่นแหละ เราไม่อยากเชียร์ DRX เท่าไหร่นะครับผม ก็มีประเด็นนิดหน่อยนะครับ ก็ผมให้ทีม Liquid ชนะแล้วกัน 2-0 เลย <laughs> ในใจนะ ใจผมคิดว่าประมาณนี้ ส่วนน้อง GPT นะครับ ให้ DRX ชนะ 2-1 นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเราคิดเห็นคนละทางกับน้องแล้วกัน ใครที่คิดเห็นเหมือนผมยังไงก็ค่อยว่ากัน แต่ว่าคลิปมันอาจจะลงน่าจะช่วงหลังแล้วเราเดี๋ยวเราจะรู้แล้วว่าผมจะแม่นหรือ GPT จะแม่นนะครับผมก็มาวัดกันเลย ทีม Liquid เจอ DRX ผมว่าทีม Liquid 2-0 ส่วนน้องให้ DRX 2-1 ก็รอลุ้นกันครับผม คู่ต่อไปครับจะเป็นอีกวันหนึ่งแล้วเป็นวันที่ 14 กันยานะครับ คู่แรกเป็น DRG เจอกับ T1 นะครับผม ก็ผมตาม T1 นะฮะ แต่ว่า DRG เนี่ยไม่ค่อยได้ตาม แล้วเห็นเขาบอกว่ามีข่าวว่า Demon 1 เนี่ยถูกซื้อตัวมาเพื่อเล่นแชมเปี้ยนนะครับ เพราะว่าวีซ่ามีคนวีซ่าไม่ผ่านนะ แล้วก็คนที่วีซ่าไม่ผ่านก็เห็นว่าเป็นตัวยิงของทีมในช่วงหลังๆนี้ด้วยนะครับผมก็เลยคิดว่ามีโอกาสที่ T1 อาจจะเข้าหรือเปล่า เพราะว่าผมชอบ T1 มากๆนะ ก็ตั้งแต่เปลี่ยนเป็น DH นะครับ น้องแม่งหล่อมาก ก็เลยรู้สึกชอบนะครับ แล้วก็ชอบท่านเมเทโอด้วยอะไรเงี้ย ผมก็เลยแอบเชียร์ T1 นะ ก็อยากให้ T1 ชนะนะครับ ผมก็เลยชี้ไปที่ T1 ครับ 2-0 แต่ว่าน้องให้เป็น T1 2-1 โอเค GPT ให้ T1 2-1 นะครับผม T1 2-0 ถือว่าคิดเห็นคล้ายๆกัน แต่ว่า DRG อาจจะได้เถียงอาจจะพอได้ เออ ก็ผมไม่เคยดูนะครับ ปีนี้ยังไม่ได้ดู DRG แข่งก็เดี๋ยวรอดูกันว่าจะเป็นยังไง วันที่ 14 กันยาคู่ที่ 2 ครับ จะเป็น G2 Esport เจอ TH นะฮะ โอ้โห G2 กับ TH เจอกันไวมาก เอาจริงผมชอบทั้ง 2 ทีมเลยนะ ไม่อยากให้แบบว่าเจอกันไวขนาดเนี้ยเออแต่มันก็นั่นแหละ คืออยากเห็น แต่ที่จริงก็เจอกันบ่อยแล้วนะ G2 กับ TH เนี่ย ผมก็เคยเห็นหลายรอบอยู่ ก็เคยได้ดูฟอร์มนะฮะ แล้วก็รู้สึกว่าผมชอบฟอร์ม TH นะ ตอนที่ 50อ่ะ แต่ว่าสุดท้ายก็นั่นแหละ ในรอบนั้นคนก็ได้เห็นผลกันแล้ว TH อาจจะเครื่องร้อนไวแต่ติดติดแล้วลงเลยนะครับผม แต่ส่วน G2 เนี่ยก็คือแบบมาแรงมากนะฮะ ปีนี้โหดมากๆ ผมก็คิดว่าน่าจะ G2 นะ ผมให้ 2-0 เลยแล้วกัน G2 2-0 ส่วน ChatGPT ให้เป็น G2 ชนะ 2-1 อันนี้ถือว่าน้องอาจจะคมอาจจะแม่น ก็ผมเชียร์ G2 แล้วกัน เพราะว่า อยากเห็นอะอยากเห็นฟอร์มแบบเก่งๆ อะไรอย่างนี้ แต่ว่า TH ก็ คือถ้าชนะมาก็ไม่ได้เสียใจที่ G2 แพ้แล้วกันเราชอบทั้ง 2 ทีมนะ ก็แล้วแต่เลยว่าใครจะเข้านะครับ เดี๋ยวรอดูแข่งดึกด้วย ก็อยากให้ 2-0อ่ะ ใครชนะก็ขอให้ชนะเลย ในวันที่ 15 กันยายนครับ คู่แรกเปิดมาที่ BLG เจอกับ MIBR คู่มากับดวงนะครับผม MIBR ผมเห็นว่ามีข่าวว่าไม่ต้องทำอะไรนะครับ ก็ผ่านเข้ารอบมาด้วย 9 แต้มนะฮะ ส่วน Bilibili Gaming ก็เพิ่งได้เห็นว่าเพิ่งได้แชมป์มาด้วยนะครับ จากฝั่งจีนเนาะ แต่ว่า Bilibili ก็เข้าพวกเรียกว่าอะไรอ่ะ การแข่งเราไปเจอทีมอื่นๆ ก็โชว์ฟอร์มไม่ค่อยออกเนาะ ก็ต้องลองรอดูว่าปีนี้เขาจะปรับแผนหรือปรับอะไรมาในการแข่งแชมเปี้ยนรอบนี้นะครับผม ส่วนตัวก็คิดว่า MIBR มันต้องปรับแผนอีกพอสมควรเลยหรือเปล่า หรือว่าอาจจะมาเฉยๆ แล้วก็ร่วงนะฮะ ก็ต้องมารอลุ้นกัน ส่วนผมให้ไปที่ BLG แล้วกัน ก็2-2-1อ่ะ คิดว่า MIBR กับ BLG ก็ฟอร์มน่าจะสูสีกันอยู่นะครับ ต้องรอลุ้นว่า MIBR เห็นเขาบอกว่า Aspas เนี่ย แข่งเมื่อไหร่ก็ยิงคมเมื่อนั้นนะครับ ซึ่งมันก็ควรแหละ เออ ไม่งั้นทีมมันก็คงไม่เข้าอ่ะ เออ ก็ต้องรอลุ้นกัน เพราะทีมที่เข้ามา เห็นว่ามากับดวงก็จริงแต่เข้ามาเขาก็อาจจะแบบเอออยากได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะก็ต้องรอลุ้นกันแต่ผมให้เป็น BLG แล้วกันจากภาษีนะครับ ดู2-2-1แล้วกัน ส่วนทางด้าน ChatGPT ครับ ให้ไปที่ BLG 2-0 แต่ว่ามีโอกาสจะเป็น 2-1 นะ อันนี้น้องอาจจะวิเคราะห์ได้ งงๆอ่ะเออน้องอาจจะงงเหมือนกันนะครับกับฟอร์ม ก็เลยให้2-0ไม่ก็2-1แต่น้องให้เป็น BLG ชนะนะครับ ไปที่คู่ต่อไปครับ คู่ต่อมานะครับ เป็นคู่สุดท้ายนะ ก็วันที่ 15 คู่ที่ 2 เป็น RRQ เจอกับ Fnatic นะครับผม RRQ ถือว่าเป็นทีมสุดยอดจอม comeback ของปีนี้นะครับ แต่ว่ามันก็อาจจะยากหน่อยนะที่จะมา comeback ในแชมเปี้ยนอะเนาะเออเพราะแต่ละทีมมันก็ดูนิ่งอะอย่าง comeback กับ Fnatic ถ้า Fnatic มันนำเยอะๆ Fnatic ก็อาจจะแบบรีบจบเกมเลยไม่ให้ RRQ แบบ comeback อะไรเงี้ยแล้วยิ่งผมคิดว่าหลาย ๆ ทีมก็อาจจะทำการบ้านเรื่องว่า RRQ เขา comeback เยอะแล้วอะไรเงี้ย ก็ถ้าแบบถึงหลุด Fnatic ไปอ่ะ มันก็เป็นเรื่องยากอยู่ดีที่ RRQ จะเข้ารอบต่อๆไปนะ เพราะว่าทีมมันทำการบ้านมาแล้วไงว่า RRQ อ่ะ comeback บ่อยช่วงนี้ เออ ก็อาจจะยากนิดนึงนะครับสำหรับ RRQ ในทัวร์นี้ แต่ว่าใจจริงอ่ะผมก็เชียร์นะ ผมก็อยากให้ RRQ อ่ะเข้า เพราะว่าผมรู้สึกสไตล์อ่ะเขาอุตส่าห์มาถึงรอบ top 2 นะกับทัวร์ล่าสุดนะก็ได้ที่ 2 ไป อันนั้นก็เชียร์อยู่แต่ว่าใจก็เชียร์ Talon ใจก็เชียร์ RRQ นะครับผม ส่วนรอบนี้ก็เลยอยากเชียร์ RRQ เป็นพิเศษหน่อย ก็เลยอยากให้ RRQ ชนะครับ 2-1 แล้วกันวางไว้เฉยๆ อันนี้ถือว่าเชียร์แล้วกันให้ RRQ 2-1 ครับ ส่วน ChatGPT ให้ไปที่ Fnatic 2-1 นะคือฟอร์ม Fnatic มันก็ขึ้นขึ้นลงลงก็ขึ้นแรงเหมือนกันในรอบส่วนใหญ่รอบแรกๆอ่ะ Fnatic จะมาดีมาแรง แต่ว่าจะไปลงรอบหลังๆ ก็เห็นหลายทีมก็ผ่าน Fnatic เยอะเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นคู่ชิงนะ เข้าชิงช่วงหลังๆใน Fnatic ก็แจกไปเยอะนะครับผมหลายถ้วยเลยนะฮะ แต่ว่าผมว่ารอบแรกกับ Fnatic มีโอกาสที่จะเชื่อเก่งอะมันก็มีโอกาสจบ Fnatic 2-0 เลยด้วยซ้ำนะ แต่นั่นแหละผมเชียร์ RRQ ให้ RRQ 2-1 นะครับผม ก็ประมาณนี้ครับในการแข่งรอบแรก วันที่ 12 ถึง 15 กันยายนนี้นะครับผม ก็ขอให้มันออกมาดีนะครับ คลิปนี้ก็คงลงแล้วก็น่าจะทุกคนน่าจะรู้ผลเลยว่าเป็นยังไงนะครับ ผมแม่นหรือ GPT แม่นหรือยังไงแล้วก็ค่อยมาลุ้นกันจะมีอะไรแบบว้าวไหมใครจะร่วงรอบแรกหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ ใครจะแบบต้องไปรอสายล่างอะไรเงี้ยนะก็มีอาจจะมีให้เห็นนะครับว่าใครแม่นยังไง ใครที่รู้สึกว่าแม่นจังเลย ผมแม่นมากครับ ผมแม่นกว่าหรือ GPT แม่นครับ ก็ลองคอมเมนต์กันดูนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ